เอาละครับพวกผมปอนป้าปักเปิดไปแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกมโปเกมอนHeartGold ของ 3DS นะครับ ก็ จาก EP ที่แล้วเราผ่านยิม1ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะลุยกันยังไงต่อนะครับ ก็ตอนนี้โปเกมอนของผมก็จะมี3ตัวนี้แล้วก็เอ้ยลืมเติมเลือดเลยหลังจากจบยิม โอเค เดี๋ยวผม skip ตรงนี้ไปเร็วๆเลย แล้วก็จากที่ดูๆกันมานะครับ ก็คือ รอบที่แล้วคือด็อกเตอร์เขาบอกว่าให้โทร มาบอกว่า เอ้ย มีผู้ช่วยของเขาอยู่ที่ นี่ร้านค้าพี่แว่นนี่ เอาของ ก็จะได้ไข่จากพี่แว่นนะครับ โอเค ไข่ตัวนี้เป็นไข่โทเกปี้นะครับ ก็ โปเกบอลอีกอ่ะ ไปให้หมด Potion Escape Rope อ่ะซื้อ Escape Rope ด้วย1อัน เหลือไว้หนีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ แปลกใจตรงที่ร้านนี้มันมี เขียนเมลได้ด้วย แล้วก็มี Heal Ball Restore Cash Pokemon HP and Eliminate Any Status Problem Net Ball นะครับ สามารถจับโปเกมอนน้ำและแมลงได้ดีขึ้น โอเค ไหนลองขอเอาสักลูกหนึ่งแล้วกัน เผื่อเป็นไม้ตาย ส่วน Heal Ball เนี่ย อ่ะ อย่างละลูก ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เอ้าพอได้ไข่มาก็ กิโมโนคนนี้ก็บอกว่า ได้มาจากมิสเตอร์โปเกมอนนะเขาบอกว่า ให้ดูแลไข่ดีๆด้วยนะ มันเป็นไข่ที่สำคัญนะ เข้าใจไหม โอเค แล้วก็ออกมาเลย แล้วก็ ได้ HM06 มาแล้วตอนนี้ แต่ว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆแป๊บนึงนะ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ สร้างเป็นกลุ่มไม่ต้อง สร้างเป็นกลุ่มในการเรียนอะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละงั้นไป เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีคนอีกคนที่ให้ของนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลุยกันก่อน อันดับแรกก็คือเอาโปเกมอน ไม่ใช่ เอากระเป๋าเปิด HM นี่ Rock Smash นะครับ ก็ใส่ให้กับ นี่ ชิซูบุเตะตัวเดียวเลย ชิซูบุเตะผมมี Rock Smash แล้ว แล้วก็นี่ พวกหินอย่างงี้มันสามารถทำอะไรได้ เพราะว่ามีชิซูบุเตะเนี่ย โอเค เอานี่ทำอะไรเราไม่ได้ของด้วย ได้ Rare Candy มาอันนึงนะครับ โอเค บูชาดว่ะ บูชาดทำอะไรได้ไม่รู้นะ โอเค แล้วก็ต่อมาก็ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์นี้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่จำเป็นออกเลย สิ่งที่เราต้องทำคือ ไปต่อ รูปปั้น เอ้ย ตรงนี้เหมือนตรงนี้ นี่ไง โพชั่นว่าแล้ว มีของอีกปะ ไอหินพวกนี้แบบเดินมาแล้วกด A กดแบบกด A เรื่อยๆได้นะ เหมือนแบบ นี่ไงเห็นนะ มีของแปลกๆเต็มไปหมดเลย ไอหินพวกนี้ ขอสำรวจแป๊บ โอเค ในเมื่อไม่มีแล้วไปต่อเลยครับ นี่ก็เข้านี่ โอเค แล้วก็ โอเค อ่ะ โอเค เรียบร้อย ได้รูปปั้นคาบุโตะเรียบร้อยนะครับ ตกใจ เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ เอ๊ะ เอ๊ะ มันยังไง ตกลงมายังเจอด็อกเตอร์อีกเหรอ มันมาจากชั้นบนเหรอ แก้ puzzle ได้ โอเค ที่นี่เป็นถ้ำของอันโนนอะ เจ้าเจอตัวไหนก็จง record อันโนไว้ด้วยนะ สถานที่นี้มันแปลกมาก ไปดีกว่า โอ้ไปละ อันโนก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดมี 26 แบบครับ ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยเนี่ย A ถึง Z ใครอยากจะมาจับให้ครบก็ เมื่อก่อนมันจะมีแบบเอาไว้หลอกคนอะจับครบ 26 ตัวจะเจอโปเกมอนเซเลบี้อะ โมซัวชิบหาย โอเค ทีนี้มันก็จะมี Secret อยู่นิดนึงก็คือตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเดินมาแล้วก็ให้กดใช้ Escape Rope นะครับ นี่แล้วมันก็จะมีทางลับออกมา ถ้าเกิดเดินไม่ใช้ Escape Rope ตรงอื่นก็คือจะไม่เจอทางลับนี้นะ แล้วก็ให้เก็บของมาให้หมดนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นเบอร์รี่ต่างๆ โอเค แล้วก็เป็นถ้ำอันโนนเนี่ย แล้วก็สุดท้ายก็ลงมาอยู่จุดเดิมไป โอเคพอเคลียร์ปริศนาเสร็จแล้วก็ไม่รู้ทำไมทำให้เราผ่านมาพบไม่ใช่ โอเคพอเคลียร์ปริศนาเสร็จแล้วก็กลับมาเอ้ยโหยเกือบพลาด ตอนนี้เรามี Apricot เท่าไหร่แล้วมั้งอ่ะขอเช็คก่อนนะครับแป๊บนึงนะ Use อ๋ออันนี้แล้วก็ register ป่ะ ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ โอเคไม่เป็นไร อ๋อเราผ่านยิมแล้วอันนี้แล้ว แล้วไงต่อนะ เฮ้ยเอ้า อยู่ดีก็เดินมาเจอจ๊ะเอ๋ เอ้าแล้วก็คือไอ้เชี่ย ของที่มองไม่เห็นน่ะ นี่มาอยู่อะไรตรงเนี้ย อ๋อไอ้เชี่ยได้เบอร์รี่มาเต็มเลย นี่กูคุยเล่นนะเนี่ยไม่ได้ เล่นจริงจังเลย อยากคุยกับผมเปล่า เอ้ยพี่แว่นทำอะไรอ่ะ โอเคโอเคไปดีกว่า ตอนนี้กี่โมงนะขอดูเวลาก่อน ตีสองครึ่ง โอเคเดี๋ยว เราลุยเดี๋ยวผมเอาโกดขึ้นมาก่อน โอเคเอาโกดขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลุยได้เวลาเก็บเวลโกดแล้วครับ อ้าวไม่มีละเข้าซีดผมแทนนี่ ขอบคุณมากครับลุง สู้กับเทรนเนอร์มันได้ EXP มากกว่าอยู่แล้วก็เลย อ๋ออ่ะตัวแบกตัวแบก โอ้ยยังไม่มีท่าตัดโอเคไม่เป็นไร อุ้ยเลเวล6เลยเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ย ขอลองสักทีสิ โปเกมอนน้ำซะด้วย เอ๊ะเกียร์แตก โค้ดเลเวล4ละโอเคไม่เป็นไร อ๋อรีเพียว แอบอะไรอะนางหนู อุ้ยนิโดรัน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  โอเคโกดเลเวล5ละ ขอเบอร์หน่อยนะน้องสาว เดี๋ยวนะอันนี้มันคืออะไรนะ อ๋อโอเค อ๋อโอเคถ้าติ๊กตรงนี้ตลอดก็คือมันจะวิ่งตลอดโอเคดีเลย เฮ้ยเมลีป่ะ โยนบอลเลยได้ป่ะ ผมชอบเมลีฟนะเดี๋ยวจะตามหาเมลีฟตรงนี้แหละเดี๋ยวขอหาก่อน เฮ้ยไม่มีเพชรผู้เหรอ ไม่เอาไงไม่เอาอยากได้เมลีฟครับ เฮ้ยแต่เหมือนหายากปะถ้ากลางวันน่าจะหาง่ายกว่านี้ นี่มันกลางคืนอะกลางคืนก็มีความยากอยู่นิดนึงแหละ โอ้โหไม่เจออีกเลย เจอก็เจอตัวเมียแม่ง เราสู้ก่อน สู้พวกนี้ก่อน โค้ดเลย7แล้วเว้ย จริงมัน ใช้ทัชสกรีนได้หมดเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เพราะว่า รู้สึกว่าต้องสลับเมาส์กับคีย์บอร์ดไปมา โอเคแล้วก็ตัวนี้ ไง เลเวลเริ่มห่างกันเกิน10เวลแล้วอะ จริงๆก็อยากได้ป๊อปโปนะ อ๋อ ขอเบอร์หน่อยครับ ลูกพี่ขายปลา นี่ถ้าข้างหน้าไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์นี่แย่เหมือนกันนะ ถ้าผมจะหมดละ ไหนลองสิ เดี๋ยวแตก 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 ยังยิ่งหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ยากๆอยู่ โอ้เลเวล10เลย โอ้ อ๋อโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่นี่เหรอ โอเค อเมริก่อน หาแกะก่อน หาแกะก่อน เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ มึงหลอกกูปะเนี่ย มึงหลอกกูจริงด้วย เมลีฟอยู่ไหนอะ อยากได้เมลีฟครับ อยากได้เมลีฟ หรือว่าต้องไปไอ้ตรงนั้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เมลีฟ เมื่อกี้ที่เราเจอ2ตัว3ตัว อีก2ทีถ้าไม่เจอผมไปละ 1 2อ่ะ ไม่เจอกูไปละ เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน คือข้อดีของเมลีฟคือมันติดท่าได้เยอะเหมือนกันนะ เอ้า สู้เฉยวะ นอนไหม ทำไมมึงตื่นเร็วจังวะ อ๋อ แตกเลย แตกไป เฮ้ยตีไม่โดนเหรอ ตีไม่โดน2ทีว่ะ เอ้าวันนี้เรากดแปลงร่างเย้ไอเคไอเคไอเค โคโคนาคล้ายๆโคโคนัทที่แปลมะพร้าววะโอเค ปุ๊บ เชลบอล ผมอยากได้เมลีปอะ เดินดูตรงนี้ก่อน อ๋อ นะมันเดินยังไงนะ อุ้ยแซนเหรอ พรุ่งนี้จะตายกูไหมเนี่ย นี่เดินถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเอาจริง เฮ้ยลุงไฟ ลุงไฟรู้เปล่าว่าผมมีโปเกมอนน้ำอะ ไอ้เชี่ย คือมึงไล่เหรอเป็นท่าไล่เหรอบาร์กเหรอ นี่ ปืนฉีดน้ำ ลุงไฟแม่งหัวโคตรเท่เลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะมอนในนี้ส่วนใหญ่6อ๋อโอเค อีวาก่อนนี่ไปแตกไป โวตกู11ละ ใช่ทางนี้ไหมเหอะ ลุงหินอันนี้ลุงหินเมื่อกี้ลุงไฟ โอ้เลเวล8เอาหน่อย ไอเค ชื่ออะไรไม่รู้แต่เรียกว่าไอเค แตกไปไปจบเรียบร้อย โอ้มึงโทรมาทำไมเนี่ย มึงเจอนกฮูก แล้วกำลังจะไปหามัน แต่ว่ากูจับไม่ได้กูรู้ละ มึงเป็นคนเดียวที่น่ารำคาญที่สุดเลย เฮ้ยโทเกปี้แปลงร่างเหรอ no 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 โทเกปี้ ไปทางนู้นก่อน ดูก่อนว่ามีอะไร รู้สึกว่าทางนู้นจะเป็นทางที่ผิดด้วยนะ ด็อกเตอร์โทรมาอะไร ใช่ครับ โอเค โปเกมอนผมฟักจะไข่แล้ว ก็เห็นได้จากโปเกเด็กแหละ ก็รู้ ทางนี้เหรอวะ โอ้ มอนเริ่มเวลสูงแล้วนะ เวล9 เลเวล10ไปหมดแล้วอะ โอเค เคลียร์ไปหนึ่งทาง แม่ง EP นี้จะได้ออกจากถ้ำไหมเนี่ย สงสัยได้ออกจากถ้ำแล้วรอบนี้ เคิร์ดเหรอ เอาสไปร์ออกก็ได้ เดี๋ยวขอใช้ ไหนๆก็ติดพิษละ ขอใช้ของก่อน The Light Effort Spray Medicine Effect Poison โอเค โห ไม่มีขนาดผมเร่งสปีดยังขนาดนี้เลย ถ้าไม่เร่งสปีดนี่ ผมว่าผมจะ ออกละ เดี๋ยวนะ ไอ Escape Rope อยู่ไหน มีไม่น่าใช้ไอ แก้เลือดเลยวะเดี๋ยวเติมเลือดตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว เอาตัวนั้นนำแล้วก็ โอ้ EP นี้แม่งเสียเวลากับไอ้พวกปลาซิวปลาสร้อยอะ กี่โมงแล้ว ตีสาม มาแกะมา แกะผู้หญิงมา อยากได้เมลีฟครับ เพราะว่าข้างหน้าไม่มีแล้ว ต้องจับตรงนี้ ผมว่ามีความเชื่อที่ว่าโปเกมอนตัวไหนมี3ร่างแม่งเก่ง โอ้โห แม่งหายากเกินเมลีเนี่ย เฮ้ย มาแล้วเว้ย โอ้ปาบอลเลย อ๋อ จะจบ EP นี้ด้วยการจับเมลีฟแล้วตัวเดียว มาเมลีฟได้แล้ว นี่โปเกมอนสายฟ้าเมลีฟ โอ้ โหย แล้วก็ หลับเลย มาได้เวลาลุยถ้ำให้แบบทีเดียวผ่านเราเซฟละ ยิม2แม่งไกลชิบหาย มันไม่ได้ไกลหรอกมันแบบเราต้องต่อฟอสซิลต้องทำอะไรไง มอนก่อกวนก็เยอะเยอะ นี่ขนาดแบบ เร่ง speed นะ คิดดูถ้าใช้แบบ 3DS เล่นนี่คือ ยาวๆอ่ะบอกเลย มา โอ้โห สลับอีก โอ้ย นี่ทางไหนอีกแล้วเนี่ย อ๋อทางนู้นตัน โอเค ทางนี้ โอเค อ๋อย อุ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่เฮ้ยฝนตกด้วยเหรอ ฝนตกแล้วผมเจอโปเกมอนใหม่ด้วยปะ โอนิซูซูเมะเหมือนเดิมปะ ลุงมึงสู้ผมจะรีบเข้า PC โอ้มาแชม เอาเบอร์ไหนครับลุง เดี๋ยวนะมีอีเวนต์เหรอ โอ้ยเพิ่งมีอีเวนต์ผมจะลง stream แล้ว ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มันเป็นไงไม่รู้ โอเค save ก่อน ไงโปเกมอนผมเยอะไหม5ตัวแล้วแป๊บเดียว โอเคสำหรับ EP นี้ก็ พอเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เจอกัน EP หน้าสำหรับ ลุยยิม2ไม่รู้ว่าได้ลุยป่ะนะ นี่แค่เดินทางมายิม2ก็เหนื่อยละ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ